จ้า มื้อนี้ยายโสก็พามาเลาะในเมืองเนาะจ้ะเนาะ มื้ออากาศครึ้มๆ จ้ะพี่น้อง ฝนตกรินแซงแซะแซงแซะพร้อมเด้นี่ คนก็บ่หลายปานใดเนาะจ้ะมื้อนี้ แต่ว่าอยู่บ้านหลายก็บ่เป็นตาอยู่พี่น้อง ย่างออกมาหาเลาะหาเบิ่งเสื้อผ้าหน้าแพร หาเบิ่งอันนั้นอันนี้ หาเบิ่งคนจ้ะ ย่างออกมาทางนอก ออกกำลังกาย มื้อนี้ถึงก็เป็นมื้อวันธรรมดานำล่ะพี่น้อง ก็คนก็เลยบ่หลายปานใด ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์กับเงินเดือนออกใหม่ๆ นี่คนก็สิหลายเนาะ เขาเจ้าก็มาใช้เงินเวลาเงินเดือนออกจั่งซี้ เขาเจ้าก็มาจั่งซี้ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวในเมืองในหยังก็บ่คึกคักดอกพี่น้อง บ่คือยามร้อน ถ้ายามร้อนนี่บริเวณนี้นะคนสิเต็มไปเบิดเลยเด้จ้านี่ ห้างร้านต่างๆ นี่ก็เหงาหงอยซบเซาจ้า ห้างร้านต่างๆ ก็ได้ อันนี้เขาเจ้ายู้ลูกยู้เต้ามาเนาะ เดินในเมืองกลางเมืองก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า คนบ่ค่อยมี บ่ค่อยหลายปานใด เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีใครมีกิจกรรม บ่มีอิหยังเฮ็ดพี่น้อง บ่มีอิหยังเฮ็ด เว้าซะบ่แล้ว ว่าซั่นฝรั่งเขาเจ้าไปเมืองไทยไปบ้าน เขาเจ้าสิมักเมืองไทยติ เขาเจ้ามักแดดมักอากาศเนาะ ก็คือผู้ใดเคยไปเมืองไทยแล้ว เขาเจ้าก็อยากไปอีกเด้พี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าเข้าข้างเมืองไทยเด้ คือคันเขาเจ้าเคยไปแล้วจั่งซี้ เขาเจ้าอยากไปอีก จั่งหมู่พ่อใหญ่ คือจั่งอันหมู่พ่อใหญ่จั่งซี้ เขาเจ้าเคยไปแล้วจั่งซี้ เขาเจ้าก็หาเงิน เขาเจ้าก็ไปเที่ยวแต่เมืองไทยเด้ เขาเจ้าติดใจเมืองไทย เขาเจ้าติดใจอาหารการกิน เขาเจ้าติดใจบรรยากาศจั่งซี้นะ แดด อันนี้ก็เป็นร้านอาหารจ้ะพี่น้อง ข้างๆ ยายโสนี่ ข้างอันขวามือร้านอาหารนี่ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ยายโสสิย่างเข้าไปฝั่งทางนั้นจ้ะ นี่ดินยังเปียกๆ อยู่เด้อจ้ะนี่ ฝนตกรินจ้ะ ฝนตกรินมื้อนี้ ถ้าบางมื้อก็หิมะช่วงนี้เนาะ อากาศบ่แน่บ่นอนจ้ะ ที่เฮาเห็นแหลมๆ นั่นเป็นธนาคารเด้จ้ะพี่น้อง ธนาคารอยู่กลางเมืองเนาะ เป็นธนาคารจ้ะ ที่เขาเจ้าไปฝากเงิน เขาเจ้าไปติดต่ออีหยังนั่นล่ะ ส่วนมากก็บ่ค่อยได้มาธนาคารดอกจ้ะ ยายโสนี่ 6-7 ปีแล้วนี่บ่ได้ไปธนาคารเลยนี่ ไปตั้งแต่เปิดบัญชีทีแรกจ้ะ ไปเปิดบัญชีทีแรกแล้วก็แล้วเลย ติดต่อทางอินเทอร์เน็ตเลยจ้ะ ถ้าบ่จำเป็นนี่ก็คือบ่มีโอกาส บ่ค่อยได้เข้าไปในธนาคาร ทางนี้เขาเจ้าติดต่อกันในอินเทอร์เน็ตนะพี่น้อง บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ซ่าง เขาเจ้าสิบุ๊กในอันอินเทอร์เน็ตเลย ในคอมเลยเนาะ เดี๋ยวยายโสเข้าไปในห้างก่อน เดี๋ยว โอ้ เข้ามาในนี่ หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย กลิ่นน้ำหอมเนาะ ร้านน้ำหอม ร้านอิหยัง ไปหาตามประสาล่ะพี่น้องเอ้ย ตามประสา หาเบิ่งเสื้อผ้าหน้าแพรจ้ะ ย่างมาเบิ่งถุงเท้าเนี่ย ถุงเท้านี่ก็มีแต่ลายอันขี้ไก่เจียม แต่ถุงเท้านี่ก็ได้เนาะ หาสีดำๆ ก็บ่มี ยังบ่มักลายขี้ไก่เจียมนี่ ลายขี้ไก่เจียมก็คือลายจุดๆ นั่นล่ะพี่น้อง บ้านยายโสเอิ้นลายขี้ไก่เจียมเนาะจ้ะเนาะ ที่ป้ายแดงๆ นี่ก็เป็นของลดราคาเนาะจ้ะเนาะ นี่ของที่เขาเจ้ากองไว้อยู่นี่ เครื่องสำอางนี่ก็ของ มีแต่ของเขาเจ้าเอามาลดราคาจ้ะ บางสิ่งบางอย่างจั่งซี้ก็ของมันเหลือน้อยแหน่จั่งซี้ เขาเจ้าสิโละสต็อก เขาเจ้าก็เอามาลดราคาจั่งซี้ ยายโสก็มักของถูกเด้พี่น้อง บาดนี้ เห็นของลดราคาบ่ได้เด้ ยายโสก็แล่นใส่เลยเด้บาดทีนี้ หม่องใดป้ายแดงๆ นี่มักคัก ยายโสก็เลย นี่ละ มาหาของลดราคานี่ล่ะจ้ะ ประหยัดเงินตื่มกันเนาะ โอ้ แนวอันนี้ขนตาบาดนี้ใส่บ่เป็นแล้วบาดนี้ มาลดตั้งแต่แนวอันคนใส่บ่เป็นบาดทีนี้ เข้ามาร้านแว่นตาดีกว่าจ้ะ นี่แว่นตานี่ละแนวมันสิได้ใช้เนาะ เวลาแดดออกนี่แดดเหลี่ยมตาเด้ แดดบ้านอันนี้เหลี่ยมตาเด้นี่ คันแดดออกนี่คือได้ใส่แว่นตาเลยพี่น้อง เพราะว่าอากาศเฮาบ่ได้ถืกอัน สายตาเฮาบ่ได้ถืกอากาศจั่งซี้นะ บ่ได้ถืกอันแสงแดดโดนบาดทีนี้ พอแดดออกมันบัดแสบตาเนาะพี่น้องเนาะ เอารุ่นใดดีเนาะ จั่งสิเข้ากับเหลี่ยมหน้าเจ้าของบาดทีนี้ อันคันผู้เพิ่นหน้าน้อยๆ สวยๆ จั่งซี้ อันหน้าแหลมๆ น้อยๆ นี่เพิ่นใส่แว่นตาอันใดก็งามเด้พี่น้อง คันหน้าใหญ่ๆ คือจั่งยายโสนี่ ห้วย มันหาอันเข้าหน้ายากอยู่เด้ เอา ลองลงไปบาดทีนี้ โอ้ย มนปานกันกับหน้าอัน ปานกันกับแว่นตาโลดหน้าบาดนี้ โอ้ย มนลึงขึงเลยพี่น้องเอ้ย บ่เป็นตาเอา บ่เป็นตาเอา แยงไปทางใดแล้วก็แล้ว แยงไปทางใดแล้วก็แล้ว พี่น้องเอ้ย เหลี่ยมหน้าบ่ให้ นี่ นี่ดูบาดนี่ ปาดโธ่ ปานดาราเกาหลีบาดนี่ โอ้ ก็คักอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ปานดาราจีนพี่น้องเอ้ย ปานขี้เขียงๆ เอาโลดบาดทีนี้ โอ้ย สะออนเจ้าของเด้เนาะบาดนี้ มางามแน่แท้หั้นนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ แยงซ้ายแยงขวาเนาะ ยายโสก็เลย ไปต่อพี่น้อง มาร้านแขกบาดนี้ มาหาซื้อของ มีน้องๆ นุ่งๆ ว่า อันยายโสพาไปเบิ่งร้านแขกแหน่เด้อ มีหยังแหน่ นี่แหละจ้ะ มีผงชูรส มีของไทยนำ ของไทยเพิ่นก็เอามาขายจ้ะ ของไทยเพิ่นก็เอามาขายนำแหน่เนาะจ้ะ แต่ว่าก็บ่หลายดอก แต่ว่าก็มีแหน่จ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ อันโซนนี้เป็นสินค้ามาจากไทยเด้อจ้ะเด้อนี่ มีรสดีมีหยัง ส่วนมากสินค้ามาจากไทยเพิ่นสิเอาไปขายแหน่ทุกห้างจ้ะ ร้านแขกร้านนี้เป็นที่ร้านนี้ อันนี้มีน้ำปลาร้านำจ้ะ ห้างเป็นร้านน้อยๆ เด้อจ้ะ เพราะว่ามีหลายร้านในเมืองที่ยายโสอยู่เนาะ สิมีร้านใหญ่ร้านน้อยมี ก็มีหลายร้านหลายจ้ะ นี่ อันนี้ก็เป็นโซนนะ อันนี้เป็นตู้แช่แข็ง แช่เนื้อ แช่หยัง แต่ว่าเขาเจ้าบ่เอาหมูมาขายเนาะจ้ะเนาะ ร้านแขกนี่เขาเจ้าสิบ่เอาหมูมาขายจ้ะ ก็สิมีเนื้อแกะ พวกเนื้องัว เนื้อหยังไปจั่งซี้ล่ะ อันนี้เป็นโซนเส้น โซนขนมเส้นจ้ะ ขนมเส้นแห้ง แล้วก็วุ้นเส้น แล้วก็พวกก๋วยเตี๋ยวไปจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ อันนี้คือสินค้ามาจากไทยเนาะจ้ะเนาะ ก็เขาเจ้าก็ปนกันแหน่จ้ะ อันนี้เป็นพวกน้ำมันพืช เป็นอิหยังจ้ะ ทางย่างนี่หลีกกันบ่ได้ดอกพี่น้องนี่ ทางย่างน้อยๆ นี่ อันนี้เป็นพวกมาม่าจ้ะ มาม่านี่ก็คือยายโสซื้อไปไว้เฮือนประจำพี่น้อง เพราะว่าง่ายมาหิวเมื่อไหร่ก็มาม่าซั้นแหล้ว คันผู้อ้วนๆ แหน่นี่หลีกกันบ่ได้จ้ะ ทางโซนนี้เขาเจ้าเป็นเอาของอัน ทางนี้เป็นของทะเล เป็นไก่ เป็นอิหยังจ้ะ เป็นตู้เย็น เป็นอันนั้น ตู้แช่แข็ง บ่แม่นตู้เย็น ตู้แช่แข็งนี่ นี่ก็สิมีปลา มีอิหยังต่างๆ นะจ๊ะเนาะ นี่สินค้าก็จะบ่ทันได้เอามาเติมจ้ะนี่ นี่ก็สิมีพวกกุ้ง พวกปลา พวกอิหยังนั่นแหละจ้ะ นี่ นี่ละ เวลาเฮาอันนั้นมา เฮาก็มาซื้อนี่ล่ะจ้ะ ซื้อนี่ก็ เฮาก็ไปหาเลือกร้านเอาจ้ะ เพราะว่ามีหลายร้านเนาะ ร้านแขกก็ได้ อันนี้ปลา ปลาตัวใหญ่ๆ นี่พวก นี่ก็เป็นพวกข้าวสาร พวกแป้งอิหยังต่างๆ ล่ะ อันนี้เป็นโซนผัก โซนผลไม้เด้อจ้ะ โซนผัก โซนผลไม้ เดี๋ยวยายโสสิไปเบิ่งโซนนั่นเป็นที่ของที่เขาเจ้าเอามาลดราคาเนาะจ้ะเนาะ นี่ ของมันใกล้สิเบิดอายุแล้ว เขาจะเอามาลดราคาจ้ะ นี่ สินค้าต่างๆ นี่ โซนนี้คือของลดราคา เขาเจ้าสิโละออกจั่งซี้นะ เขาเจ้าสิเอาสินค้าใหม่เข้ามาจั่งซี้นะ อันนี้ก็เป็นผัก พวกผักพวกหยังนั่นล่ะ เขาเจ้าเอามาลดราคาจ้ะ เอามาลดก็เหี่ยวจนกินบ่ได้ เกือบกินบ่ได้พู้นล่ะพี่น้อง มันก็บ่ค่อยได้ขายดอกจ้ะ อันข้างนี้ก็มีตู้แช่แข็งอีกเนาะ มีอาหาร มีอันนั้นอีก เขาเจ้าสิเอาไว้เป็นมุมเป็นมุมไว้เนาะ เดี๋ยวยายโสสิพาเข้าไปเบิ่งอันหม่องผักเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ หม่องเขาเจ้าอันเอาผักไว้ นี่ โซนนี้มีแต่ผัก มีผัก มีมะนาว ผักผลไม้ต่างๆ นะจ๊ะ ผักก็มีตั้งแต่ผักนี่แหละจ้ะพี่น้อง ผักบักเขือเทศนี่ ผักบ้านเขาเจ้านั่นล่ะ เว้าซะบ่แล้วนี่ นี่บักเขือบ้านเฮานี่ เห็นบ่นี่ บักเขือนี่ว่ามันเบิดอายุ บักเขือนี่รุ่นยายโสนี่แหละจ้ะ โลละ 99 โครนนี่ตก 300 กว่าบาทโลหนึ่งพี่น้องนี่ เหี่ยวๆ นี่นะ นี่ อันนี้มันผักอีหยังนี่พี่น้องว่า คือใบกระเจี๊ยบบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ซุมเขาเจ้า ซุมแขกเขาเจ้ากินนะ ยายโสก็บ่รู้จักกินเนาะ นี่เป็นพวกบักแตง พวกบักแตง พวกอันนั้นล่ะจ้ะนี่ อันโซนนี้เป็นบักพริก เบิ่งราคาบักพริกพี่น้อง บักพริกนี่ บักพริกดิบนี่ 150 โครน บักพริกแดงนี่ 180 โครนนะจ๊ะเนาะ 180 โครนนี่ ช่วงนี้ก็ประมาณ 500 กว่าบาทบ้านเฮาเนี่ย โลหนึ่ง 150 ประมาณ 400 กว่าเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละจ้ะ อันนี้เป็นผลไม้เลยจ้ะ บักพริกนี่ก็ยังแพงอยู่จ้ะ บักพริกนี่แพงตลอดเลย แต่ว่าก็กินบ่ค่อยเปลืองดอกจ้ะ กินบ่ค่อยเปลือง ก็เอามาจากไทยแหน่เนาะ บักพริกแห้งมาจากไทยแหน่ก็กิน นี่เป็นผลไม้ต่างๆนะจ๊ะเนาะ จ้ะ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็มารับกลับบ้านแล้วพี่น้อง มารับกลับบ้านแล้วด้วย ลาวว่าบ่ต้องย่างดอก มันมื่นว่าซั่นว่า หนทางมื่นว่าซั่นเลยว่าหั่น ลาวโทรมา ลาวก็เลยมารับก่อนลาวไปทำงานจ้ะ กลับบ้านแล้ว สรุปแล้วได้บักหุ่งจ้ะพี่น้อง มะละกอลูกนี้ โลกว่าๆจ้ะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 500 บาทบ้านเฮาล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ได้ตำหลายเทื่ออยู่เด้อจ้ะ ได้ตำหลายเทื่ออยู่ กินผู้เดียวจั่งซี้นะ ถ้ากินผู้เดียวก็ได้ตำหลายเทื่ออยู่ แต่ว่าของมันต้องมีเนาะจ้ะเนาะ เอา คลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ หวัดดีจ้ะ